จะมารีวิวผ้าใบซิ่งนะฮะจากนี่เลยนะฮะผ้าใบซิ่งไทยแลนด์นะครับเป็นผ้าผ้ายางผ้ายางรองพื้นสำหรับรถแต่งนะฮะแล้วก็สำหรับการถ่ายรูปรีวิวเดี๋ยวผมจะเปิดมาให้ดูแล้วกันนะฮะว่าเป็นประมาณไหน อันนี้จะเป็น ลาย limited สำหรับร้านผมเลยพอดีทางนี้เขาเป็น สปอนเซอร์ให้เรามารีวิวนะประมาณนี้เลยนะครับ นี่น่าจะเปิดให้ดูนะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่มันเหมาะสำหรับ รถหนึ่งไซส์เลยอันนี้เป็นลาย limited นะครับจริงๆยังมีอีกหลายลายให้เลือกนะฮะแล้วก็มันจะเทียบกับการจอดรถมอเตอร์ไซค์ได้ดีเลยมาดูวัตถุดิบใกล้ๆนะ อันนี้จะเป็นเป็นคล้ายๆเหมือนกับผ้ายางนะฮะเป็นคล้ายๆเสื่อน้ำมันนะแต่ไม่ใช่ไวนิลนะครับไวนิลมันจะเป็นเหมือนกับผ้าใยแต่ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆเหมือนผ้ายางกันน้ำกันอะไรนะแล้วก็ลายพิมพ์เนี่ยมิติค่อนข้างจะสวยงามมากมีหลายลายให้เลือกนะฮะตัวนี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดราคาจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะฮะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์การขายไม่ว่าจะเป็นใน Lazada Shopee TikTok ก็จะมีขายนะครับตัวนี้มีหลายลายให้เลือกแล้วที่สำคัญเนี่ย สามารถสั่งเป็นลาย limited ของตัวเองได้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยเวลาจอดอะไรค่อนข้างดีนะฮะเช็ดทำความสะอาดง่ายนะครับแล้วก็เวลาม้วนเก็บเนี่ยค่อนข้างจะดีมาก นี่นะเดี๋ยวผมม้วนเก็บให้ดูนะครับ สำหรับรถสายประกวดรถโชว์ที่ร้านรถสวยงามส่งงานลูกค้าเนี่ยประมาณเนี่ยค่อนข้างดีมากเลยนะ นี่เวลาพับเก็บก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะประมาณนี้เลยจะเหลือประมาณนี้เลยนะเวลานี่ครับเวลาจะเปิด ง่ายๆประมาณนี้เลย นี่นะฮะทีนี้เนี่ยที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าลูกค้าต้องการให้หนาขึ้นเนี่ยสามารถซื้อแผ่นโฟมหรือแผ่นยางมารองข้างล่างอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะกลายเป็นเหมือนกับตัวแพงที่ผมเคยใช้เนี่ยอันหนึ่งประมาณพันกว่าบาทพันเจ็ดพันแปดนะแต่ตัวนี้วัตถุดิบคล้ายๆกันโอเคนะครับขอบคุณมากๆใครที่สนใจก็สามารถแปะได้ตามลิงก์ไม่ว่าจะเป็นใน TikTok กดในตะกร้าได้เลยหรือว่าติดตามทางช่อง Facebook YouTube ทางเพจและผมจะแปะลิงก์ของทางผ้าใบซิ่งไทยแลนด์ให้ด้วยแล้วกันนะผมช่างแฟลตยะลานะฝากชิ้นงานชิ้นนี้ไว้ด้วยนะครับผมช่างแฟลตยะลาครับสวัสดีครับผม